ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอแล้วนะครับ อันนี้ครับ ผมจะนำเสนอเมนู มะเขือยาวนะครับ ผัดมะเขือยาวเชียงราย มันมีร้านดังอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับเขาจะผัดมะเขือยาว เขาขายจานละ100อ่ะ แต่ว่าขึ้นชื่อของเชียงรายนะครับแต่ว่าผมจะมาทำให้เพื่อนได้ชิมกันนะครับ ก็ เราทำเองอาจจะอร่อยกว่าเพราะว่า ถ้าร้านอาหารใหญ่ๆนะครับพวก เครื่องปรุงพวกซอสน้ำมันหอยพวกซีอิ๊วขาวเขาจะซื้อจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆที่มันเป็นแกลลอนความเข้มข้นมันจะน้อยกว่านะครับถ้าเรามาทำเองนี่มันจะง่ายกว่า จะทำเป็น <coughs> ผัดมะเขือยาว เชียงรายนะผมตั้งชื่อเอาเองแต่ชื่อเขาก็ชื่อเหมือนกันนะของเขาชื่อว่าผัดมะเขือยาวเชียงรายเหมือนกันมั้งผมน่าจะใช่ แล้วผมจะ มะเขือยาวสีม่วงนะครับวันนี้จะทำข้าวต้มกุ้ยนะครับ ข้าวต้มกุ้ยก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงผัดมะเขือยาวคะน้าปลาเค็มพวกนี้นะครับแล้วก็ ยำไข่เค็มนะครับก็จะมีหลายอันที่กินคู่กับข้าวต้มกุ้ยมันจะอร่อย ตอนนี้เราก็เอา <coughs> ข้าวไปต้มเรียบร้อยแล้วครับรอให้มัน สุกรอให้มันข้าวต้มกุ้ยครับรอให้มันสุกแล้วก็จนเละนะข้าวต้มกุ้ยครับ เดี๋ยวผมจะขอนำเสนอแค่เมนู ผัดมะเขือยาวเชียงรายนะครับแต่มะเขือยาวเราก็ไปหั่นเราก็ใส่หมูบดนะครับ พอสุกมาใส่ใบโหระพานะครับ แล้วก็มีคะน้าปลาเค็ม ผักบุ้งไฟแดงนะครับ นั่นเลยก็จะผัดปลาไหลตะหางเดี๋ยวผมขอคลิปนึงแต่คลิปนี้เดี๋ยวโรงเรียนขอนำเสนอคลิปนี้ครับผัดมะเขือยาวเพื่อนๆเห็นมะเขือยาวบ่จำเป็นต้องเอามาตำอย่างเดียว ต้องเอาไปผัดลองผัดซูนี่ดูครับรอติดตามนะครับ ครับคือผมจะทำให้เพื่อนๆทำแบบบ้านๆนะครับลองดูนะครับมะเขือยาว ครับ ไอ้ที่มันเป็นสีม่วงเนี่ย มันมีประโยชน์มันมีคุณค่าทางอาหาร เยอะนะครับ แล้วก็ซอยบางๆเลยครับ ซอยให้เป็นชิ้นๆนะครับ ครับผมจะผัดไม่บะเยอะนะครับผัดแค่ ผัดแค่อันเดียวซื้อมา2อันนะครับ แต่ผัดแค่อันเดียว เดี๋ยวลองไปทำดูนะครับผัดมะเขือยาวเชียงรายผัดมะเขือยาวทรงเครื่อง ครับผม ถ้าว่ากินกับข้าวต้มกุ้ยมันก็ต้องมีไข่เค็มหรือว่าไข่เยี่ยวม้านะครับ ผมซื้อมาจากตลาดนะครับ3 ลูก 20 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าจะกินข้าวต้มกุ้ยอร่อยต้องมีนี่ครับไข่เค็มแล้วก็ ผักกาดดองผักกาดกระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ ครับ ครับผมก็ยังมาผัด ผักนะครับเพราะว่า อาหารพวกนี้ คือจะกินก็ต้องผัดเลย สมมติทำให้แฟนหรือว่าทำให้เพื่อนให้พ่อ ถ้าแกมากินทีหลังมันจะอร่อยครับเขาต้องทำเขากินกันเองเลยนาเรกำลังคั่วปลาไหลอยู่ ครับนาเรกำลังคั่วปลาไหลอยู่ผมก็เลยมาทำตรงนี้รอก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้ากินอาหารตรงนี้แค่นาทีเดียวครับผัดพักเดี๋ยวผมทำแค่นาทีเดียวว่าละ อุณหภูมิของไฟมีความหมายมาก ครับ เกี๊ยมฉายใส่ โอ้มันได้ซอยเนี่ยยำเกี๊ยมฉาย ใส่ ผักกาดดอกนะครับ เดี๋ยว อันนี้มันใหญ่ๆขึ้นก็เอามีดหั่นหน่อยนึงแล้วก็ อันนี้กระป๋อง10 กว่าบาทบ้านเฮานะครับ แล้วก็ใช้พริกขี้หนูแดง พริกชี้ฟ้าแดง หั่นนิดหน่อย เพิ่มความสีสันนี่ครับ กินกับข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มฮ้อนๆ จะ ลองมาทำดูครับ ไข่เค็มแล้วก็กินกับ นี่ครับไข่เค็มกับผักกาดดอง ผักกาดกระป๋องนะครับ กินกับข้าวต้มกุ้ยนะ ถึงเวลาทำแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไปพืชลงไปน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ ครับ เมนูนี้ทำง่ายๆแล้วก็ กระเทียม ทุบกระเทียมสับครับ บางที่ก็ใส่พริกนะ แต่ว่าเมนูนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นเผ็ดกัน นาฬิกาหมายละเดี๋ยวนาฬิกาจะผัดปลาไหล ให้กิน
กะเพรา
ผัดกะเพราปลาไหล ครับ ใส่น้ำมันลงไป ใส่หมูบด
ได้มา เป็นได้อะไรไทยนะ
ครับ ใส่หมูบดลงไป
มีแต่ลูกชิ้นลูกชิ้น
ครับ ผมขอหั่นกระทะมาทางนี้หน่อยหนึ่ง
อะไร
มาถ้าจะพัดกันพัดมาหาขนาดปลาเค็ม
โอ้ยผมก็นึกว่าเป็นเมนูใหม่ไม่ต้องเฮ็ดแล้วทำมาก็
ขนาดปลาเค็มก็มี
ยังไง
ผัดมะเขือยาวร้านนี้ดังมากเลยนะ จานละ100กันมะเขือยาว3 อัน 10 บาทเองหรือว่าปลูกหลังบ้านก็ยังมีครับ ลองไปทำดูครับเมนูนี้ ใส่ลงไปแล้วก็เติมซอสน้ำมันหอย เรามันแห้งนิดนึง ซอสน้ำมันหอยครับ ให้เราเกรดดีๆหน่อย กินข้าวต้มกุ้ย เอามะเขือยาวเล่งแก๊สนะครับ มะเขือยาวที่เราซอยไว้ แล้วก็ใส่ใบโหระพาเข้ากันดีมาก การทำอาหารนี่มันสำคัญที่สุดคืออุณหภูมิของไฟ ทำอาหารทุกอย่างครับอาหารจีนอาหาร ผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ไฟ ถ้าว่าติดแก๊สอินฟราเรดทำ จะได้มันกับอร่อยที่จริงนี่ไฟต้องแห้งๆแล้วก็ ผมเร่งแก๊สเต็มที่เลย ใช้ฝาปิดแป๊บนึงครับ ไปพิษที่ตั้งอุตสาหโฆษณาเรื่องว่าเรื่องของ ไฟไฟนี่สำคัญ ไฟนี่สำคัญมาก เหมือนกับผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยมันต้องแบบว่า ผักบุ้งมันเนี่ยหมูซื้อกับตัวเองมันตายมันต้องกรอบๆหน่อย แต่ว่าที่ไฟแดงก็แค่เป็นการโฆษณาของอาหารว่าของเขาเป็นผักบุ้งไฟแดงนะครับ เติมซอสน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาว สูตรหนึ่งครับ น้ำตาลทราย
เออ
น้ำตาลทรายนิดนึง
กินข้าวไหมเนี่ยมากิน
เออเออ
มาแม่มากินข้าว
ข้าว
ไปกินข้าวต้ม
แล้วก็ ต้มกุ้ยพริกไทย
มาต้มนะ เครื่องเกียร์
ครึ่งเจ
เกียร์
รวมมุ่งบ่แม่นขันมุ่งบ่ออกมาตา
พริกไทยพริกไทยเยอะๆผมชอบ ไฟแรงๆนะครับ ไอเตาแก๊สปิกนิกนี่ บางบ้านก็มีแต่บะแห้งนะผมได้สูตรจากกาชาดมา ทำแบบเตาแก๊สปิกนิกที่มันไฟแรงครับแรงเหมือนแก๊สหัวฟู แล้วก็เติม ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานหรือว่าซีอิ๊วดำพวกนี้ครับลงไปนิดนึง เพื่อให้สีสัน ประโยชน์จากระวังเนื้อมันรู้ใหญ่ ไข่มันไปใส่นี่ มันจะโบไปเลย
ต้องถามหาเด็กสมบูรณ์แล้วลุงเด่นที่ขึ้นเตอร์แล้วนี่ก็โซ่ ไอ้โซ่ตลอดเลยนี่
ยี่ห้อนี้มันดีเนาะ
อืม
น่าจะเด็ดไปโหระพาหน่อย ไปทำนี่ก็ได้ เติมน้ำไปหน่อยนึง
โซ่เด็กสมบูรณ์บ่เป็นหยัง โซ่เราแล้ว
โอ้ยเรายัง นั่นเลย เรายัง
เขาก็บอกอู้ก็ได้แต่ว่าเขาแนะนำให้นิ่มได้
เขาบ่ได้ไปนำพารถมาบุ
เอานี่ครับ
ลองแห้ง ลุงสั่งว่าเป็นหยังก็โซ่มันใส่ได้เดี๋ยวให้
โชว์กับของยี่ห้อบนตลอด มันเป็นได้การพรีเซนเตอร์ก็ดีเนาะแต่ว่ายี่ห้อไหนอร่อยก็อร่อยจริง คิดกันนะครับ ชิมดูเติมใส่ผงชูรสไปให้น้อยก็ได้
มันก็สิสมบูรณ์เลยแล้วมันคน
พอแล้วครับแล้วก็ เติมโหระพาลงใส่โหระพาลงไป
ลองแห้งลองแห้ง
ครับ ปิดแก๊สนะครับ
ไปนำห้านี่ต้องเขาเลยหลังมันกินเขาต้องเศร้า
ขายจานนิดเดียวเองนะ
อยู่ในอะไรสามสี่ข้อมันเด้อ
100 บาท
โอ้ย100 บาทขาดทุนผู้ทำเลยนี่ มันป่านนี้ครับนี่100 บาท
ของ
ผัด มะเขือยาว เดี๋ยวตักให้ดูครับ
ของลุงเด่น เฮ็ดอะ
ครับ
4 ปี
มะเขือยาวผัด เชียงรายนะครับ กินกับข้าวต้มกุ้ย มันก็ได้กลิ่นของใบโหระพานะครับเติมพริกลงไปนิดนึงเดี๋ยวดูอ่ะ ถ้าว่าไปกินที่ร้านมันจะมีจาน เซรามิกจานทำยาง ที่มันยาวมันจะเป็นรูปทรงยาวมันก็จะดูในจานแล้วก็จะมีน้ำคลุกคลิกกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีผัดผักบุ้งของพอตัวเองเนาะ ข้าวต้มกุ้ยก็
หมาหูที่กูตัวน้อยๆแม่แล่น
อันนี้เป็นเมนูหนึ่งถ้าสมมติเพื่อนๆเจอครับ
แล่นหลังสั่น
ผักบุ้งนี่ก็มัด10 บาทเองนะครับเติมซอสมันหอย
ย้าน
เราสูตรเข้มข้น ใส่ซอสมันหอยไป ไอ้ที่ไปกินผักบุ้งไฟแดงหรือพวกนี้มันเขาต้องใช้การทำอาหารพวกนี้มันไฟเป็นหลักนะ ต้องใช้ไฟแห้งๆครับไฟเป็นหลักไฟแรง เพราะว่า ทุนจีนหรืออาหารจีนนี่มันต้องแบบ จริงๆทำอาหารพวกนี้ไฟนี่สำคัญที่สุดนะในการทำอาหาร ถ้าไฟแห้งไฟถึงมันจะถึงจะอร่อย ใส่พริก ไม่ได้ใส่พริกแต่กระเทียมยิ่งเยอะยิ่งอร่อยครับ ใส่กระเทียมไป น้ำซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย นะครับ นิดนึง ผงชูรสเดี๋ยวเราเลยทุบพริกของผม2 เม็ด พริกสีแดงนะครับ ผงชูรสลงไป ถ้าเขาไปกินร้านอาหารบางที ก็ยังงงว่าทำไมถึงขายแพงผักบุ้งไฟแดงจาน80จาน60 บาท ถ้าจานนี้เขาขายได้ มัดหนึ่งนี่เขาขายได้2 จานก็100 กว่าบาทแล้วครับ แล้วก็ไอ้ซอส ร้านอาหารใหญ่ๆนะเขาจะใจแบบแกลลอนจ้ะ ยี่ห้อแบบ
ดับเครื่องมา
วัตักนะครับใส่เลย นะครับ แค่นี้แล้วก็เติมน้ำเปล่า แต่ผมอาจจะบอกให้พอถึงไฟแดงเพราะว่ามันใจแก๊สปิกนิกแต่ว่าความร้อนต้องถึง นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับลืมไปครับผัดผักบุ้งไฟแดงต้องมีเต้าเจี้ยวขาดได้เลยใส่ให้น้อย
ปีนี้ ได้เอาไก่ไปเฮ็ดแนวกินสู่หมู่อยู่ทุ่งพู้นล่ะร้อนร้อน
แต่ใส่เยอะเค็มมากนะเต้าเจี้ยวนี่ดองกับเกลือจะเกลือมาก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 เลย ต้องแบบว่า เทจะได้ให้มันออกนี่ บอกเอาน้ำเยอะเอาแต่เม็ดข้างในมันนะ เดี๋ยวผมขอใจเอาก้านในเคียวมานะครับ มันจะเค็มแต่เขาใส่ให้ความหอม จะใส่เยอะเค็ม เต้าเจี้ยวนี่เค็มมาก ถั่วเหลืองแล้วก็เอาไปดอง เป็นเต้าเจี้ยวนะครับทีนี้ก็ตั้งไฟร้อนๆเลยครับ ตั้งหม้อร้อนแล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ
เอาละ นะโปเกมอน
คือว่าถามว่าผักบุ้งมันยังรู้สึกว่าตัวเองมันตายอ่ะมันช็อกอะครับ มันต้องไฟแห้งๆมันถึงจะรสชาติของผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อย แต่เขาไปทำมันขนาดจะมีไฟนะ เพราะว่าอยู่พื้นบ้าน ห้อนสุดจัดๆแล้วก็เอาผักบุ้งใส่ไป มันยังคิดว่าตัวเองมันยังไม่ตายได้ไงมันถึงจะได้ความอร่อย
นะ
ครับที่จริงเตาตัวนี้ผมก็สามารถทำให้ไฟลุกได้นะแต่ผมบ่ทำให้ลุกเวลาเอาผักใส่นะครับ ผักบุ้งนี่นะครับเวลาใส่ก็คือว่าให้โยนไปทางนี้นะ อย่าโยนมาทางนี้นะ เพราะถ้าไฟมันลุกมันจะสะเด็นใส่ตัวเก่า นะครับ ร้อนจัดแล้วครับ ต้องเอาแบบร้อนๆ ถึงจะเป็นผักบุ้งไฟแดงแต่ถ้าเอาใจแก๊สหัวฟูเนี่ยมันจะเร่งอุณหภูมิได้เยอะกว่านี้ ร้อนนะครับ ต้องเทนี่เนี่ยแต่ก่อนผมเคยไปอยู่กรุงเทพหันมาทางนี้นะบึ้ม ร้อน รอมันร้อนหน่อยครับ
มันเบิกใส่โทรศัพท์เจ้าของ
โซ่ให้หน่อย เดี๋ยวจะว่ามันมีไฟ
เรียนชั่วโมงแล้ว
โซ่ให้หน่อยเดี๋ยวมันมีไฟ ไฟต้องแห้งๆครับ เพราะมันผักบุ้งมันผมรู้สึกว่าตัวเองมันตายเดียวมันจะได้ความกรอบมาจากข้างใน
สีสดใส
สีก็ยังสดใสเหมือนเดิม
เขียวอย่างก็ไม่เอาเป็น สีจนดำ
ตรงนี้ความ ไฟต้องแห้งๆครับ ต้องไปปรุงแล้วพอดีเลย
เอาเรื่อง
ตักมันโน้ตาตัก
โอ้ผักบุ้งนี่โอ้กรอบ นี่ครับพอแล้วครับ
แก่แล้ว
ขอให้เน้นไฟแห้งๆแค่นี้ก็
ตอกแก่นะ
โอเคแล้วครับ
ตักมา
ปิดแก๊สเลย
ฟ้าสู
ยื่นมันยังไม่ได้ ว่ายื่นแล้วขาสูง
พูดใจ
ตักเลยครับ
มุนหมดแล้ว กรอบ
คำใหญ่ขนาด เอาเยอะไปแล้วเย่
ตะเลแต่จะหิวหวยหน่อยไม่ไหวแล้วนะ
ฮะ บ่ เอาท่านี่ จำนี่ละบันก็เอาเนี่ยกินไปน้ำตัว
เดี๋ยวจับไปมัน
นั่นเอาตะไคร้กับ เดี๋ยวนี้ไปทายสักก่อน
เอาไปเลยครับ นะครับ ครับ นี่ครับเพื่อนๆก็มาทำกินได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับลองไปทำดูครับสูตรนี้ ก็เดี๋ยวเราเลยจะมีสูตรผัดเผ็ดปลาไหล คลิปนี้มันยาวเกินผมขอเอาผมคลิปนะครับผัดเผ็ดปลาไหลสูตรนาเลตอนไปใส่ อย่างก็ ใส่เบ็ดมาด้วยกันนะครับแล้วก็
อะไรนะ
ปลาไหลที่ไปใส่วันก่อนนะครับนาเลจะผัดแบบสูตรบ้านๆให้ชิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็ ใครเข้ามาดูแล้วชอบอย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นเพื่อนผมได้นะครับทาง Facebook ผมจะเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณที่ตามครับ